ะะที่ในปี2,557ที่ผ่านมาก็มีความผันผวนนั่นก็คือน้ํามันนั่นเองนะคะในช่วงปี57นั้นราคาน้ํามันตั้งแต่เดือนมิถุนายนมาจนถึงปลายปีนี้มีการปรับตัวลงไปอย่างต่อเนื่องนะคะทำให้ในบ้านเราเนี่ยเป็นจังหวะที่ดีนะคะหลายรัฐบาลที่ผ่านมาจะมีการใช้เงินกองทุนน้ามัน,เ,นเอาไปแทรกแซมราคาน้ํามันในประเทศนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ด้านพลังงานอย่างอื่นนะคะทำให้เงินกองทุนยติดลบแต่ว่ามาในรัฐบาลชุดนี้นะคะเป็นจังหวะที่ดีเพราะว่าน้ํามันในตลาดโลก ลงด้วยปรับโครงสร้างพลังงานในครั้งนี้ก็ทําให้เงินกองทุนนั้นมีสถานะกลับมาเป็นบวกได้อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็สะท้อนต้นทุนที่แท้จริงเกิดความเป็นธรรมกับผู้ที่ใช้พลังงานภายในประเทศมากยิ่งขึ้นนะคะติดตามรายงานเรื่องนี้นะคะจากคุณสุจิตรากิจเพริค่ะ 25พฤศจาคมที่ผ่านมาคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือกอพชได้มีมติอนุมัติเห็นชอบในหลักการกรอบการปรับโครงสร้างราคาพลังงานครั้งใหญ่ของกระทรวงพลังงานเพื่อสะท้อนต้นทุนที่แท้จริงและลดการชดเชยเชื้อเพลิงค้ามประเภทการบิดเบือนโครงสร้างราคาพลังงานเป็นปัญหาที่สั่งสมมานานกว่า30ปีสาเหตุหลักมาจากพรรคการเมืองที่เข้ามาบริหารประเทศนำกลไกกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงมาใช้ผิดวัตถุประสงค์ หวังเป็นเครื่องมือทำประชานิยมโดยนำเงินกองทุนไปใช้อุดหนุนราคาแก๊ส LPG ขณะที่คนใช้เบนซินต้องจ่ายเงินเข้ากองทุน10บาทต่อลิตรการประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือกอพชซึ่งมีพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมเมื่อวันที่15ธันวาคม2557ได้เห็นชอบแนวทางการปรับโครงสร้างราคาพลังงานโดยเฉพาะน้ำมัน คนมีอัตราภาษีสัมภาษณมิตรใกล้เคียงกันขณะที่กองทุนน้ำมันทำหน้าที่รักษาเสถียรภาพราคาและลดการชดเชยข้านประเภทส่วนค่าการตลาดต้องอยู่ในระดับที่เหมาะสมดังนั้นหลังการประชุมกพชทางคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือกอบงอจึงเห็นชอบลดเงินเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับเบนซินและแก๊สโซฮอลบาทต่อลิตร ยกเว้น e85 ส่วนดีเซลลดการนำเข้า30ส,าสตางค์ต่อลิตรทำให้สาม,มารถลดราคาขายปีกเบนซินและแก๊สโซโฮอทุกชนิดลง2บาทต่อลิตรส่วนดีเซลลดลง1บาทต่อลิตรจากนั้นในวันถัดมาคณะรัฐมนตรีเห็นชอบกรับขึ้นภาษีส,มสมมัมปสิตริดีเซลจาก75สตางค์ต่อลิตรเป็น3บาท25สตางค์ต่อลิตร เพื่อให้อัตราภาษีใกล้เคียงกับกลุ่มเบนซินที่สำคัญรัฐบาลยังมีรายได้เพิ่มอีก72,000ล้านบาทต่อปีการปรับโครงสร้างราคาพลังงานครั้งนี้ทำให้ราคาน้ำมันต่ำสุดในรอบ5ปีนับจากเดือนกรกฎาคม2,553ส่งผลให้ราคาเบนซินของไทยที่อ้างอิงจากราคาแก๊สโซฮอร์95ณวันที่15ธันวาคม2557เมื่อเทียบกับ8ประเทศเพื่อนบ้าน พบว่าราคาไทยสูงเป็นอันดับ6อยู่ที่30บาท30สตางค์ต่อลิตรขณะที่มาเลเซียมีราคาต่ำสุดที่21บาท70สตางค์ต่อลิตรเช่นเดียวกับราคาดีเซลไทยอยู่อันดับ6ขณะที่ฟิลิปปินส์ราคาต่ำสุด21บาท3 4สตางค์ต่อลิตร นอกจากนี้ในส่วนของ LPG ที่ประชุมกอพชอยังเห็นชอบให้ยกเลิกประกาศราคาควบคุมหน้าโรงแยก,กา๊าดที่333ดอลลาร์สหรัฐต่อตันเพื่อสะท้อนต้นทุนราคาตลาดโลกปัจจุบันราคาขายปลีก LPG ภาคครัวเรือนภาคขนส่งและอุตสาหกรรมเท่ากันที่24บาท16สตางค์ต่อกิโลกรัมขณะที่ก๊าซ NGV ปรับขึ้นราคาขายปลีกไปก่อนหน้านี้แล้ว นักวิชาการด้านพลังงานมองว่าขณะนี้เป็นโอกาสที่ไทยจะปรับโครงสร้างราคาพลังงานให้สะท้อนต้นทุนที่แท้จริงซึ่งจะทําให้เกิดการใช้เชื้อเพลิงอย่างมีประสิทธิภาพส่วนของราคาในปัจจุบันเนี่ยนะครับเราคิดว่าราคาน้ํามันที่ลดลงในตลาดโลกเนี่ยนะครับยังมีแนวโน้มที่จะลดลงอย่างต่อเนื่องวันนี้เราก็เห็นแล้วว่าราคา WTI ลดต่ำลงกว่า60เหรียญต่อบาร์เรลนะครับดังนั้นเนี่ยเราถือว่าอันนี้เป็นจังหวัดที่ดีและนะครับที่จะปรับโครงสร้างราคา LPG และน้ำมันเชื้อเพลิงให้สะท้อนต้นทุนที่แท้จริงเพื่อส่งเสริมให้การใช้ LPG และน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและสร้างความโปร่งใสในการกำหนดราคาสำหรับแต่ละกลุ่มผู้ใช้ให้ชัดเจน ตรรวจสอบบได้นะคัเช่นเดียวกับผู้ใช้น้ำมันเห็นด้วยกับการปรับราคาโครงสร้างพลังงานเพราะถูกบิดเบือนมานานและเชื่อว่าจะส่งผลดีต่อประเทศในระยะยาวในความคิดผมนะผมเห็นด้วยเพราหนึ่งปุ๊บตอนนี้ประชากรส่วนใหญ่ล่ะทำงานเกี่ยวกับเกษตรกรส่วนใหญ่การปรับเนี่ยมันจะช่วยคนคนข้างล่างได้เยอะสำหรับคนที่ทำงานก็ราชการก็ ผลกระทบก็ไม่เท่าไรแต่ถามว่าการปรับครั้งเนี้ผมว่าใช้ได้ดีเลยครับถ้ามันเป็นไปตามราคาจริงนี้ผมเห็นด้วยอยู่แล้วครับถ้าไม่มีอะไรไปไปไปเหมือนไปไปไปปรับเปลี่ยนมันนะครับสอดคล้องกับมุมมองของผู้ค้าก๊าซหุงต้มเห็นด้วยกับโครงสร้างราคาพลังงานใหม่แม้จะรับผลกระทบในช่วงแรกแต่ระยะยาวผู้บริโภคจะปรับตัวได้ คืออันนี้ก็เข้าใจว่ามันต้องเป็นไปตามกลไกการตลาดแล้วก็เป็นไปตามความเป็นจริงแต่แต่คือมันก็มียังมีประชาชนยังมีพ่อค้าแม่ค้าที่ยังไม่เข้าใจถึงปัญหาตรงนี้ยังไม่เข้าใจถึงว่าราคาความจริงคืออะไรแล้วเราถูกอุ้มมาตั้งแต่เมื่อไหร่ราคาช่วยเหลือมาตั้งแต่เมื่อไหร่ การปรจยุรูปโครงสร้างราคาพลังงานครั้งนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมเนื่องจากปัจจุบันราคาน้ำมันในตลาดโลกปรับตัวลดลงแรงโดยสัญญาน้ำมันดิบส่งมอบเดือนคุมภาพาธ์น2,558ตลาดนิวยอร์กปิดเมื่อวันที่30ธันวาคมอยู่ที่54.12เซนต์ต่อบาร์เรลปรับตัวลดลงจากช่วงเดียวกันของปี2,556ถึง45.17เซนต ซึ่งปิดอยู่ที่ระดับ99.29ดเซนโดยเป็นผลมาจากภาวะเศรษฐกิจโลกที่ยังไม่ฟื้นตัวทําให้กําลังการผลิตยังล้นตลาดอีกทั้งกลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ํามันหรือโอ e c กยังตึงโคต้าการผลิตไว้ที่30ล้านบาร์เรลต่อวันยิ่งสร้างแรงกดดันต่อราคาน้ํามันให้ปรับตัวลดลงสถาพันอยู่สุขถ่ายภาพสุจิตรากิตไพโรธทเนวโรายงาน